สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ เพจดูก่อนใช้ขายได้จริง แล้วก็ทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ เดี๋ยวเป็นไลฟ์สดนะครับ มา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 ไลฟ์สดสักเล็กน้อยนะครับ เพจนี้ช่องนี้มีตัวตนนะครับ ก็รับซื้อจริงนะครับ <laughs> ไม่ได้มาทำคลิปหลอกให้ดูยอดวิวนะครับ มามาเน้นรับซื้อเหรียญนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ test เสียงนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูนะครับ มาเน้นรับซื้อเหรียญนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ test เสียงนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เสียงเสียงน่าจะชัดนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าหน้าจอของผมไม่แน่ใจว่า สัญญาณมันจะดีหรือเปล่านะครับ พอดี พอพอดี อ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ไม่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวแกะแกะดูเลยแล้วกันนะครับ ก็บันทึกคลิปวันที่ยี่สิบ อ่าบันทึกคลิปวันที่ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นเหรียญที่ผมซื้อมาจากน้องๆทีมงาน ที่ส่งเหรียญมาให้ผมประจำนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าเสียงชัดนะครับ ขออ่าขอบคุณมากครับ มาแกะกล่องดูเลยนะครับ <laughs> รีบแกะนะครับทำเวลาเดี๋ยว อ่าตอนนี้เวลา บ่ายสองครึ่งนะครับ มีเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวโรงเรียนเลิกนะครับ จะต้องไปรับลูกที่โรงเรียนนะครับ ก็ต้องต้องขออภัยนิดนึงนะครับ พอดีอ่าเป็นแอดมินแล้วก็ <laughs> มีภารกิจหลายหลายอย่างหลายด้านนะครับ แต่ก็คือรับซื้อจริงนะครับ มีเหรียญมีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อผมรับซื้อจริง ๆ นะครับ อ่ามามารีบแกะรีบดูกันนะครับ เป็นเหรียญเป็นเหรียญย่อยๆนะครับ เป็นเหรียญที่ เราสามารถพบเจอได้จริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นรายการนะครับ เป็นเป็นน้องๆทีมงานนะครับ ส่งเหรียญมาให้ผมเป็นประจำนะครับ ก็รายการเห็นไหมครับ เป็นเหรียญเดิมๆนะครับ เป็นเหรียญเดิมๆที่สามารถซื้อขายได้นะครับ ราคาก็ เกินหน้าเหรียญนะครับ อาจจะไม่มากมายมหาศาล แต่ว่าเจอแล้วเก็บดีกว่าใช้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกันดีกว่านะครับทำเวลานะครับทำเวลา ใครที่เข้ามารับชมไม่ทันก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับหน้าเพจ Saranrom Coin Fc นะครับหรือว่ารับชมทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับเดี๋ยวผมแกะไปด้วยแล้วก็ แนะนำข้อมูลไปด้วยเลยละกันนะครับ นะไม่มีสคริปต์นะครับแกะสดพูดสดนะครับ <laughs> เตือนเตือนทุกวันนะครับขอเตือนอสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเรื่องทำใบรับประกันนะครับเพจผมไม่เคยเรียกทำใบรับประกันนะครับใครที่มาคอมเมนต์แล้วก็มาบอกว่าซื้อไม่จริงให้ทำใบรับประกันนะครับไม่ไม่ใช่เพจผมนะครับ เพจผม เพจผมอ่ะ รับซื้อไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับใครที่ให้ทำใบรับประกันน่ะคือมิจฉาชีพนะครับอันนี้ได้เหรียญ สองบาทสีเงินนะครับเดี๋ยวพูดพูดเรื่องเรื่องเหรียญสองบาทสีเงินนิดนึงนะครับ ผม รับซื้อเหรียญสองบาท สองรุ่นนะครับ มีราคารับซื้ออยู่สองรุ่นนะครับก็คือรุ่นแรก สีเงินปีห้าสิบแบบนี้นะครับอันนี้พบเจอบ่อยนะครับราคารับซื้อไม่สูงนะครับผมซื้อเข้าเหรียญละสี่บาทขายออกเหรียญละห้าบาทนะครับอันนี้คือราคากำไรต่อเหรียญของผมอ่ะกำไรแค่เหรียญละบาทเท่านั้นส่วนคนที่ส่งมาขายก็กำไรเหรียญละสองบาทนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ที่ไม่เข้าใจนะครับบอกว่า ซื้อเหรียญละสี่บาทน่ะส่งมาขายมันไม่คุ้มนะครับค่าส่งมันก็เท่าไหร่แล้วอันนั้นถูกต้องนะครับ ส่งมาขายเหรียญเดียวไม่คุ้มนะครับการซื้อขายเหรียญในลักษณะแบบเนี้ย เขาซื้อขายทีละเป็นร้อยเป็นพันเหรียญนะครับอันนี้คือคือต้องต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับ ถ้ามีเหรียญเดียวผมก็ไม่ให้ส่งนะครับถ้ามีเหรียญเดียวสี่บาทผมไม่ให้ส่งแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆต้องห้าสิบเหรียญขึ้นไปถึงจะคุ้มค่าในการจัดส่งนะครับเหรียญราคาแบบเนี้ย ไม่มีใครเขาซื้อขายกันทีละเหรียญสองเหรียญนะครับอันนี้คือคือคือแนะนำท่านที่ไม่รู้นะครับว่าบางเหรียญราคาอาจจะเกินหน้าเหรียญสองบาทสามบาทถ้าเป็นเหรียญในลักษณะแบบนั้นนะเขาจะเน้นรับซื้อกันครั้งละเยอะๆจำนวนมากเป็นร้อยเป็นพันเหรียญนะครับอ่าอันนี้ผมได้มาร้อย ร้อยร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญเห็นไหมครับสองบาทปีห้าศูนย์ไม่ได้ซื้อขายกันทีละเหรียญสองเหรียญนะครับอันนี้อันนี้คืออธิบายสำหรับท่านที่ไม่เข้าใจนะครับอ่าอันนี้เป็นเป็นเหรียญแรกที่ได้มานะครับ สองบาทปีห้าศูนย์นะครับ อ่าอันนี้น่าจะเป็นเหรียญหลักๆอ่าอันนี้เรือหงส์อ่าเดี๋ยวอธิบายด้วยแล้วกันนะครับ อ่าสวัสดีครับ อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ อ่าสวัสดีครับ เคยส่งเหรียญมา เคย อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ <laughs> คือคือต้องขออภัย ท่านที่ส่งเหรียญมาด้วยนะครับหลายๆท่าน จำได้แล้วก็บางท่านจำไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามีส่งมาเยอะจริงๆนะครับผมก็ทยอยตอบกลับนะครับต้อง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 ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญห้าบาท ปีสามสิบนะครับเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีสามสิบเนี่ยพบเจอบ่อยนะครับเล่นกันหลักสิบเท่านั้นเองนะครับราคารับซื้อผมซื้อไม่เกินเจ็ดบาทนะครับคือคือราคาซื้ออยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าไม่ไม่ไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับเรือหงส์ปีสามสิบแจ้งราคาให้ทราบเลยในกลุ่มซื้อขายขายกันอยู่เหรียญละสิบไม่น่าจะเกินสิบสองบาทนะครับอันนี้ปีสามสิบนะครับใครมาขอซื้อปีสามสิบหลักหมื่นหลักแสนมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นเรือหงส์เนี่ย ปีสองเก้านะครับจะต้องเป็นเรือหงส์ปีสองเก้าที่ มีราคาหลักแสนแต่ก็คือเป็นเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้เรือหงส์ปีสามสิบนะครับราคาไม่แพงนะครับแต่ว่า เรือหงส์ที่มีราคา ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นปีสามหนึ่ง อ่าถ้าเป็นปีสามหนึ่งเนี่ยผมซื้อ ผมซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทนะครับอันนี้ปีสามหนึ่งนะครับ อ่านี่ปีสามหนึ่ง แล้วก็ อ่ามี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 ดูดูชุดนี้เลยแล้วกันนะครับ มีมีเหรียญปีสี่หนึ่งด้วยนะครับ เหรียญสิบบาทที่พบเจอกันบ่อยนะครับแล้วก็ราคาก็ยังยังโอเคอยู่นะครับมีราคาเกินหน้าเหรียญก็คือปีสี่หนึ่งนะครับผมรับซื้อเหรียญละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบบาทนะครับ อันนี้ปีสี่หนึ่งนะครับ ปีสี่หนึ่งได้มา ได้มาสี่เหรียญนะครับ ในในในไลฟ์นี้นะครับ อันนี้ได้มาได้มาเรื่อยๆนะครับมีการพบเจอกันบ่อยๆนะครับปีสี่หนึ่ง อ่าเหรียญ ครุฑนะครับเหรียญสิบบาทครุฑสภาพนี้ผ่านการใช้งานนะครับรับซื้อ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับแล้วก็เหรียญออมสินตอนนี้ซื้อ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญวาระนะครับเดี๋ยวขอรีวิวไปเร็วๆแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นปีสี่สาม เหรียญสิบบาทปีสี่สามแล้วก็ปีสี่สี่นะครับก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับแต่ว่าราคาไม่สูงในกลุ่มซื้อขายซื้อขายกันตอนนี้อยู่ที่เหรียญละไม่น่าจะเกินสิบห้าบาทนะครับ อันนี้คือคือคือแนะนำเหรียญที่พบเจอกันบ่อยๆนะครับ เหรียญที่พบเจอกันบ่อยๆแล้วก็มีราคาเกินหน้าเหรียญ ปีสี่สาม ปีสี่สี่อันนี้ผมซื้ออยู่ไม่เกินสิบสองบาทนะครับ อ่าช่วงนี้ก็ชะลอการรับซื้อเล็กน้อยนะครับเพราะว่าราคาในกลุ่มซื้อขายไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ได้มานะครับน้องเขาส่งให้ผมเป็นประจำนะครับอาทิตย์ละครั้งก็ บางรายการก็ก็ช่วยซื้อนะครับ อีกสองปีพศเหรียญสิบนะครับ อันนี้ปีสามสี่นะครับปีสามสี่ซื้อเหรียญละยี่สิบนะครับแล้วก็ปีสี่สองก็ซื้อเหรียญละยี่สิบเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นเหรียญ ที่เรายังพบเจอกันอยู่นะครับมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับราคาอาจจะไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนแต่ก็คือ เก็บดีกว่าเอาไปใช้นะครับ อันนี้เหรียญวันนี้ได้แต่เหรียญย่อยๆมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศเดี๋ยวรับซื้อเหรียญที่มีราคาเพิ่มขึ้นไปอีกดีกว่านะครับเดี๋ยววันนี้ไลฟ์นี้แนะนำเหรียญสิบบาทแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอหาขอหาตัวอย่างก่อนนะครับ ตัวอย่างเหรียญสิบบาทหลักๆเลยนะครับเหรียญสิบบาทที่ผมรับซื้อตอนนี้เน้นๆเลยมีไม่กี่รูปแบบนะครับมีสอง สองถึงสามรุ่นนะครับ อ่ารุ่นแรกเลยรุ่นยอดนิยมนะครับ อ่าอันนี้ปีสามหนึ่งนะครับ อันนี้คือคือพยายามพยายามคัดแบบเน้นๆนะครับเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งรับซื้อห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งาน นี่นะครับอันนี้ปีสามหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไลฟ์นี้ผมมาแกะแกะกล่องเหรียญที่ซื้อมาจากน้องทีมงานนะครับอันนี้รีวิวไปแล้วนะครับเป็นเหรียญย่อยๆนะครับราคาเกินหน้าเหรียญไม่เยอะนะครับอันนี้รีวิวจบไปแล้วอันนี้คราวนี้มาดูเหรียญที่ผมเน้นรับซื้อนะครับ คลิปนี้ขอพูดถึงเหรียญสิบบาทแล้วกันนะครับ เหรียญสิบบาทที่เน้นรับซื้อปีสามหนึ่งนะครับห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทถ้าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับดูแค่ปีพศขายได้เลยมีปีสามหนึ่งนะครับราคา ราคาค่อนข้างจะดีกว่ารุ่นอื่นๆนะครับอันนี้ปีสามหนึ่งนะครับ เหรียญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เหรียญผิดพลาดจากการผลิต นะโอเคเหรียญนี้นะครับ เหรียญสิบบาทไส้เบี้ยวนะครับ อันนี้เป็นเหรียญในลักษณะของของของเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เหรียญในลักษณะแบบนี้ขายได้ทุกปีพศนะครับ เห็นไหมครับขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญไส้เบี้ยวนะครับ แบบนี้รับซื้อสองร้อยถึง สองพัน บาทนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ แบบนี้นะครับถ้ามีลักษณะความผิดพลาดแค่จุดนี้ยังไม่ได้รับนะครับ สระอูหายตรงตัวคำว่าภูมิพลเนี่ยแล้วก็มีสระอูหายแบบเนี้ยส่งมาสอบถามผมเยอะผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับขอเป็นลักษณะแบบที่ชัดเจนแบบนี้นะครับ เพราะว่า ผมซื้อมาเพื่อที่จะไปส่งต่อให้กับนักสะสมนะครับนักสะสมเขาเขาต้องการเหรียญที่ ผิดพลาดแบบชัดเจนเยอะๆนะครับ อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างนะครับลองลองสังเกตดูนะครับได้เหรียญผ่านมือมาก็ลอง ลองลองลองพลิกดูนะครับอันดับแรกเลยดูก่อนว่าเป็นปีพศผลิตน้อยหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าไม่ใช่ก็ดูที่ลักษณะของความผิดพลาดนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเป็นเหรียญลักษณะไส้เบี้ยวนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านในแบบนี้รับซื้อเหรียญละสองร้อยถึง สองพัน บาทนะครับ มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อ่าเข้าใจผิดกันเยอะนะครับ สองเหรียญนี้คือแบบที่รับซื้อนะครับ สองเหรียญนี้คือแบบที่รับซื้อเหรียญนี้ปีสามห้าเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเป็นเหรียญสิบบาทพระเศียรตรง แบบนี้รับซื้อห้าร้อยถึง สองพัน บาทนะครับ อ่าอันนี้ด้านก้อยกับด้านหัวหันไปทางเดียวกันนะครับเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เหรียญปกติของปีสามห้านะครับ มีตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้เหรียญปกตินะครับ เหรียญปกติ หมุนเวียนนะครับทุกรุ่น จะออกแบบมาเป็นพระเศียรกลับ แทบทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทนะครับ จะเป็นพระเศียรกลับหมดเลยนะครับ แบบนี้คือปกตินะครับ ปีสามห้าพระเศียรกลับไม่ได้รับนะครับแต่ว่าถ้าใครเจอปีสามห้าหรือว่าปีอื่นๆนะครับ ที่เป็นลักษณะของพระเศียรตรงแบบเนี้ยรับซื้อนะครับห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นเป็นชนิดของเหรียญหมุนเวียนนะครับแล้วก็ รุ่นนี้นะครับ ต้องอธิบายคู่กันเลยนะครับกาญจนาภิเษกเข้าใจผิดกันบ่อยนะครับเหรียญนี้คือแบบที่รับซื้อนะครับ กาญจนาภิเษกจะรับซื้อแบบที่เป็นพระเศียรกลับนะครับกาญจนาภิเษกคือรุ่นเดียวที่ตรงข้ามกับเหรียญแบบปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับ อันนี้นะครับเผื่อเผื่อใครยังไม่รู้นะครับพอผมพูดว่าเหรียญกาญจนาภิเษกบางคนนึกไม่ออกนะครับก็คือ เป็นเหรียญรูปช้างชนช้างนะครับปีกาญจนาภิเษก นะครับ ห้าสิบปีครองราชย์นะครับอันนี้เฉลิมฉลองในหลวงรัชกาลที่เก้าครองราชย์ห้าสิบปีนะครับปีกาญจนาภิเษกอันนี้เป็นแบบชัดๆนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษก บางทีผมพูดบอกเหรียญกาญจนาภิเษกบางท่านไม่เข้าใจนะครับบางท่านบางท่านเรียกว่าเหรียญช้างชนช้างก็ได้นะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้แบบที่รับซื้อนะครับผมรับซื้อแบบที่เป็นพระเศียรกลับนะครับ กาญจนาภิเษกรับซื้อพระเศียรกลับเท่านั้นเริ่มต้นที่ห้าร้อยถึง สองพัน บาทนะครับแบบปกติทั่วไปที่ส่งมาให้ผมดูจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้คือแบบปกติไม่ได้รับซื้อนะครับ อ่าพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงคือ ยังไงก็ไม่รับนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นเหรียญแบบปกตินะครับ อ๋อนี้ไม่ใช่นะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่าง อ่านี่นะครับ รุ่นนี้เป็นพระเศียรตรงหมดนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทเห็นไหมครับ หนึ่งบาทก็เป็นพระเศียรตรง อันนี้คือคือปกตินะครับถ้าเป็นรุ่นนี้พระเศียรตรงไม่ได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทนะครับ แบบนี้คือแบบปกตินะครับ <coughs> รับซื้อแบบที่เป็นพระเศียรกลับนะครับ คือแบบนี้นะครับ จ้าโอเคนะครับพอดีวันนี้ เวลาน้อยนะครับ <laughs> มามาทักทายกันเวลา จำกัดสักหน่อยนะครับเดี๋ยวมีเวลาเยอะๆจะมาจะมาไลฟ์สดนะครับ ตอบตอบคำถามให้นะครับเดี๋ยวแนะนำช่องทางการติดต่อสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ใครที่มีเหรียญนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาทางข้อความเพจนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นจุดสำคัญเลยนะครับ จุดสำคัญเลยนะครับช่องทางการติดต่อใครที่ อยากจะขายบอกว่ามีครับมีค่ะมีเยอะนะครับเน้นดูรูปนะครับ <laughs> คือบอกว่ามีใครๆก็บอกได้นะครับแต่ว่ามีแบบที่รับซื้อหรือเปล่าถ่ายรูปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจนะครับ นะอันนี้เป็นเป็นช่องทางการติดต่อนะครับมีมีมีติดต่อได้นะครับทยอยผมจะทยอยตอบกลับให้นะครับสำหรับสำหรับคนที่ส่งรูปเหรียญมานะครับ นะโอเคนะครับก็มารีวิวมาแนะนำบางส่วนนะครับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปส่งของด้วยนะครับคือผมซื้อมาขายไปนะครับวันนี้มีส่งส่งให้กับส่งเหรียญให้กับนักสะสมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปส่งของด้วยนะครับก็เลยเวลาไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวส่งไป จังหวัดระยองนะครับผมเป็นเพจซื้อมาขายไปนะครับซื้อเหรียญขายเหรียญนะครับ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับรอรอจัดส่งเดี๋ยวส่งไปจังหวัดเชียงรายนะครับ อ่าอันนี้นะครับคือคือเป็นเพจที่มีที่มาที่ไปนะครับซื้อเหรียญมาเพื่อที่จะขายใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อสามารถขายได้จริงๆนะครับอยู่ที่ว่าท่านพอใจในราคาที่ผมรับซื้อหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับไม่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับแล้วก็ไม่เคยทำใบรับประกันนะครับไม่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 เคยเรียกทำใบรับประกันนะครับเพจผมถ้าอ่าน่าจะเป็นเพจอื่นมากกว่านะครับสำหรับการทำใบรับประกันนะครับแล้วก็อันนี้รีวิวให้ดูอีกนิดนึงนะครับ สองใบนี้ผมแบ่งปันให้กับนักสะสมนะครับกำลังจะจัดส่งวันนี้เหมือนกันเดี๋ยวรีวิวอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ธนบัตรสองใบเนี้ยเป็นธนบัตรที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนแล้วก็สามารถ ขายได้นะครับนักสะสมต้องการนะครับความพิเศษของสองใบนี้นะครับใบแรกนะครับก็คือธนบัตรเลขสวย เนี่ยนะครับใครที่ไม่สังเกตก็ใช้ไปแน่นอนนะครับ เนี่ยนะครับสภาพยับยับแบบนี้นะครับแต่ว่า ก่อนจะใช้ก็สังเกตดูสักนิดนึงนะครับอันนี้เป็นเลขหลักล้านนะครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเนี่ยเป็นธนบัตรที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับมีการพบเจอจริงๆให้ให้ลองสังเกตดูนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้กับ เอฟ ซี นักสะสมท่านหนึ่งนะครับเป็นเป็นเป็นพี่ที่ ลูกค้าประจำนะครับอันนี้ก็คือแบ่งปันให้พี่เข้าไปสะสมนะครับ แบบนี้ขายได้นะครับ รับซื้อหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ จุดสังเกตดูที่หมวดตัวเลขนะครับเลขหลักล้านนะครับ อ่าหนึ่งล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านเก้าล้านขายได้นะครับรับซื้อหลักร้อยถึงหลักพันนะครับราคาราคาอยู่แค่หลักพันนะครับไม่ใช่ว่าเลขหลักล้านแล้วราคาเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไม่ใช่นะครับเพราะว่ามีการพบเจอกันบ่อยๆอันนี้ราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ารีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวส่งให้กับนักสะสมนะครับยังไม่ได้แพ็คเลยนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับเป็นธนบัตรพิมพ์เคลื่อนตัดเคลื่อนนะครับแบบนี้ก็รับซื้อเหมือนกันนะครับลักษณะความผิดพลาดของใบนี้ก็คือ ลักษณะธนบัตรจะเคลื่อนไปด้านบนนะครับ อ่าเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ลองลองสังเกตดูนะครับ อ่านี่นะครับแบบปกติจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แบบปกติจะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าแบบที่ผิดพลาดจากการผลิตพิมพ์เคลื่อนตัดเคลื่อนเห็นไหมครับ จะเคลื่อนไปด้านบนอันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่สามารถขายได้นะครับมีการซื้อขายกันก็ลอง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 สังเกตดูแล้วกันนะครับก่อนที่จะใช้ก็ลองสังเกตธนบัตรดูสักนิดนึงนะครับ อันนี้อันนี้เทียบให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ใบหน้าเลขห้าคือใบปกตินะครับใบใบหลัง คือใบที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ อ่าอันนี้รีวิวก่อนนะครับรีวิวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะครับใครที่มีเหรียญมีธนบัตรแบบที่ผมรับซื้อก็สามารถส่งรูปมาได้นะครับถ้าเกิดว่าคุยราคาแล้วผมสามารถรับซื้อ รับซื้อมาแล้วขายต่อได้ผมก็จะซื้อนะครับคือคือผมซื้อมาขายนะครับพูดง่ายๆก็คือซื้อมาขายรายได้หลักของผมก็คือกำไรจากการซื้อขายเหรียญซื้อขายธนบัตรนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามาทำคลิปหลอกเอายอดวิวเอารายได้จาก YouTube จากเพจไม่ใช่นะครับรับซื้อจริงๆนะครับไม่ไม่ไม่ใช่รายได้หลักนะครับ ยอดยอดวิวยอดไลค์ไม่ใช่รายได้หลักนะครับรายได้หลักคือการซื้อขายนะครับเนี่ยซื้อมาแล้วก็ขายไปนะครับใครใครที่ยังไม่เชื่อก็ลองศึกษาดูแล้วกันนะครับการทำคลิปแต่ละเพจแต่ละช่องไม่เหมือนกันนะครับดูที่จุดมุ่งหมายของแต่ละช่องนะครับบางช่องจุดมุ่งหมายชัดเจนนะครับทำคลิปแบบไม่ซื้อก็ลองแยกแยะเอาดูนะครับแยกแยะกันดูแล้วกันนะครับก่อนที่ ก่อนที่จะตัดสินช่องของผมหรือว่าช่องอื่นๆที่เขาซื้อจริงนะครับเราเราต้องดูจุดประสงค์ของแต่ละช่องแต่ละเพจก่อนทำคลิปหลอกเอายอดวิวหรือทำคลิปเพื่อรับซื้อนะครับเราก็สังเกตเราแยกแยะดูได้ไม่ยากนะครับซื้อจริงก็ต้องมีมีเหรียญมีธนบัตรเข้ามารีวิวให้ดูกันบ้างนะครับถ้าซื้อไม่จริงก็มีแต่คลิปมีแต่รูปนะครับอันนั้นก็คืออที่ผมแนะนำคือไม่อยากให้โดนหลอกไม่อยากให้เสียเวลานะครับลองลองคิดวิเคราะห์และแยกแยะดูละกันนะครับ นะโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ ก็ ใครที่ อยากจะขายเหรียญก็ส่งรูปมาทางข้อความเพจละกันนะครับหรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ โอเคนะครับพอดีวันนี้รีบจริงๆนะครับการพูดอาจจะ สับสนหรือว่าลนๆสักหน่อยนะครับเนื่องด้วยเวลาจำกัดยังไงก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่า การันตีนะครับไม่ใช่เพจมิจฉาชีพนะครับเป็นเพจที่มันเน้นรับซื้อจริงๆนะครับก็ลองพิจารณาลองรับชมกันดูนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับไลฟ์นี้ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันไลฟ์ต่อไปกับเพจ Saranrom Coin Fc เพจดูก่อนใช้ขายได้จริงแล้วก็ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ